ใครฮะ เอ้า ยมโลกอ่ะ ยมโลกอ่ะมันเป็นถิ่นของยมมารนี่นะ เฮ้ย พาเขามาทำไม
เจ้าหมดอายุขัยแล้วข้าสองคนเลยต้องมารับตัวเจ้าไป
แหม ตลกหมูกระทะน่ะ ข้าซุนหงอคงมีร่างคงกระพัน ไม่อยู่ในอาณาของยมมารเนี่ยเชื้อกาศตอนเข้าเมาพาเข้ามาที่นี่จะบ้า
ยมบาลให้ตายยามสามก็ไม่มีรอดถึงยามห้าไป
ไป
อย่าพูดบ้า
นี่แน่
ปัญหา เฮ้ยชักจะมี
เฮ้ย
ไม่ไปหรอก
ปัญหาเอ้ยทำไมไม่ยอมเดินเอ้ย
<laughs> ไม่ต้องลำบากหรอก
อะไร
ข้าจะถามยมบาลให้รู้เรื่องเอง ไง
อุ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกจากหูก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะ
โอ้โหโดนลิงเล่นข
นี่นะ
โอ้ย
อง
เฮ้ย ย่า นี่นะ นี่นะเยอะนักเหรอเยอะนักเหรอ
ตันยมเกิดเรื่องแล้วข้างนอกมีเจ้าตัวหน้าขนบุกเข้ามา อะไรนะ
นั่นไงนั่นไง
ตัวหน้าขนก็คือลิงหน้าขนอย่างข้านี่ละวะ